อ๋อเจอ
เจอแม่เขาแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
บอกว่าให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยบอกคุณแม่ชื่อสมจิตถนอมทรัพย์
อืม
คือ
และดูเหมือนว่าภารกิจการตามหาแม่สมจิตถนอมทรัพย์จะเข้าใกล้คำตอบขึ้นเรื่อยๆ
รู้ครับรู้
เฮ้ยเฮ้ย
คือยังไงครับพี่
เขาคือใครครับ
เหมือนประกันสังคมเขาจะส่งมาที่ตรงนี้
เป็นญาติกับอะไรกับเขาหรือเปล่า
คืออย่างนี้นะครับ สมจิตเนี่ย
อืม
เป็นภรรยาเก่า คุณพ่อ
พ่อพี่
พ่อเลี้ยงผมพ่อเลี้ยงคนเนี้ยครับเขาเป็นแฟนใหม่กับคุณแม่ผม
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้เขาได้เลิกลากันไปประมาณ5 ปีแล้วตอนที่คุณแม่ผมอยู่เนี่ย
อืม
เหมือนพ่อเลี้ยงเขาจะขอให้ชื่อครับ มาอยู่ที่นี่ใช่ครับใช่ใช่
อืม โอ้งั้นแสดงแม่พี่ก็ใจกว้างพอสมควรนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่พ่อเลี้ยงเนี่ย
ให้ทั้งแฟน
ผมมีที่อยู่เขาอยู่
อืม
ครับผม
เขาชื่ออะไรนะครับ
เออชื่อ
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อหมอครับ
หมอ
ครับพ่อหมอ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับพี่โอเคงั้นเต้ยรบกวนพี่เท่านี้ขอบพระคุณพี่มากได้ข้อมูลเยอะเลยครับพี่โอเคขอบคุณ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับครับโอเค
ครับ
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 โอเคงั้นเดี๋ยวเต้ยไปหาโทรหาพ่อหมอโอเคครับพี่
ได้ครับได้
แม้จะไม่เจอตัวแม่สมจิตที่นี่ แต่ก็คิดว่าน่าจะยังมีทางให้เราไปต่อได้บ้างนะครับ
คุณแม่ชื่อสมจิตถนอมทรัพย์ทีเนี้ยเต้ยก็มาหาพี่แก้วอะครับผมพี่แก้วก็บอกว่าเขาอะคนที่ชื่อสมจิตถนอมทรัพย์เนี่ยเคยเป็นแฟนของพ่อหมอใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่พ่อผมอยากจะไปเจอคนที่ชื่อสมจิตถนอมทรัพย์เนี่ยครับพอจะรู้ไหมครับพ่อ
เราเขาไปอยู่ที่ไหนไม่รู้
เขาเป็นคนที่ไหนล่ะครับพ่อ
เป็นคนนู่นไอ้ ลาดกระบัง
เป็นอ๋อเป็นคนลาดกระบัง
แต่ไม่มีญาติพี่น้องแล้วญาติพี่น้องเขาเสียหมดแล้ว
อื
แล้วก็แยกทางกับพ่อ
ม พ่อเคยมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มันนานแล้วมันลืมแล้ว
พ่อไม่มีเบอร์ติดต่อเลยใช่ไหมไม่ได้ติดต่อเขาแล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวผมจะลองติดต่อกับลูกชายผมอยู่มหาชัย ดูว่าเขาเจอแม่เขาไหม
อยู่มาหา ครับผมขอบพระคุณพ่อมากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราต้องแกะจากช้อยของแฟนเก่าของแม่สมจิตนะครับ แต่ตอนนี้แฟนเก่าของแม่สมจิตก็จำไม่ได้เพราะว่าเขาเลิกกันไปนานแล้วนะครับเขาหนีกันอะไรยังไงอย่างเงี้ย ต้องถามจากลูกเขาอีกทีนึงว่าแม่เขาติดต่อกลับมาหาลูกเขาหรือเปล่า หลายต่อเลยนะครับ โอเคต้องเอาใจช่วยอีเต้ยด้วยนะ
ระหว่างรอคำตอบจากพ่อหมอ ทีมงานก็ตัดสินใจเดินทางไปยังอำเภอบางบ่อครับ เผื่อว่าถ้าโชคดีเราอาจได้คุยแบบเจอตัวกับพ่อหมอ และอาจจะได้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมครับ
ได้ข้อมูลยังไงบ้างครับพ่อ
ก็ให้ลูกชายเขา โทรไปหาไปเขาไม่โทรไปเหรอ
ใช่เขายังไม่ได้ติดต่อกลับมานะอ๋อพ่อมีเบอร์เขาไหมเดี๋ยวเต้ยโทรไปหาพี่ธนงศักดิ์เองก็ได้
ไม่ใช่อยู่บ้านเนี่ยออกมาข้างนอกแล้ว
อ๋อไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
ที่จดเบอร์ไว้อยู่บ้านติดต่อมาใหม่แล้วกันเจอตัวเขาแล้วล่ะ
อ๋อเจอ
เจอแม่เขาแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
ตอนนี้ทีมงานเจอพิกัดแม่สมจิตคนที่เราตามหาแล้วครับ ทีมงานรีบเดินทางต่อเพื่อหวังให้ได้เจอแม่สมจิตภายในคืนนี้เลย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า